สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์หนานต่อยอาจารย์หนานตาลกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเห็นกอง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 อะไรเอ่ยครับนะหลายคนหลายท่านรู้จักบางคนบางท่านยังไม่รู้จักครับท่านผู้ชม อาหารวัตถุดิบชั้นยอดนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวแบบประหยัดต้นทุนครับท่านผู้ชม มันคือแตนแตนแตนฝุ่นข้าวโพดนั่นเองครับท่านผู้ชม ฝุ่นข้าวโพดนะครับคือ ของเหลือใช้ จากการเกษตรนะครับนั่นก็คือเมื่อเกษตรกรเรานะครับนำข้าวโพดนะครับมาขายให้กับโกดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โกดังนั้นจะต้องมี การ มีไซโลนะครับมีที่เก็บมีที่เป่าฝุ่นอบ ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้ ของเหลือ จากการเป่าจากการอบข้าวโพดแล้วก็คือฝุ่นของข้าวโพดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลาการเลี้ยงวัวของผมมาปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่สามนะครับท่านผู้ชม ผม รู้จักกับฝุ่นข้าวโพดแล้วก็นำฝุ่นข้าวโพด มาใช้ในการเลี้ยงวัว ในคอกบ้านๆของผมมาเป็นระยะเวลา นานพอสมควรแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วผลที่ได้จากการนำฝุ่นข้าวโพดมาเลี้ยงวัวก็คือวัวอ้วนหมีพีมันนะ เพราะอะไรเพราะว่าฝุ่นข้าวโพดเนี่ยมันมีโปรตีนปริมาณโปรตีนหรือมีคุณค่า ทางโภชนาการนะครับเป็นอาหารหยาบนะครับเป็นอาหารหยาบประเภทหนึ่งนะครับ ที่วัวกินเข้าไปแล้ว สามารถนำไป ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าฝุ่นข้าวโพดเนี่ยมันคืออาหารข้นนะครับแต่จากการที่ผมได้ไป เข้ารับการ เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาการอบรม การพัฒนา อาหารวัตถุดิบในท้องถิ่นสำหรับการเลี้ยงวัวเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าฝุ่นข้าวโพดคืออาหารหยาบครับท่านผู้ชมอาหารหยาบที่ย่อยแล้วนะครับวัวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ได้ดีได้เร็วกว่าหญ้าโดยทั่วไปนะนะครับอันนี้ก็คือ ฝุ่นข้าวโพดนะครับ โภชนะหรือ คุณค่าทางอาหารของฝุ่นข้าวโพดเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับบางโกดังบาง ที่ก็จะมีปริมาณโปรตีนมากน้อยขึ้นอยู่กับ ลักษณะของฝุ่นข้าวโพดนะครับมีปริมาณฝุ่นหนัก ก็ จะสามารถทำให้มีโปรตีนสูงนะครับแต่ถ้ามีปีกผีเสื้อหรือมีฝุ่นเบาเยอะกว่าฝุ่นหนัก ปริมาณโปรตีนก็จะน้อยตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปซื้อฝุ่นข้าวโพดก็ต้องดูด้วยนะครับ ปริมาณฝุ่นหนักเยอะก็ให้โปรตีนสูงนะครับ อย่างกรณีวันนี้นะครับมีปริมาณโปรตีนหรือ น่าน่าจะสูงพอสมควรนะครับเพราะว่ามีปริมาณฝุ่นหนักมากกว่าฝุ่นเบาอ่าเวลาเราไปสังเกตนะครับฝุ่นเบามันก็จะคลุ้งกระจายแบบ แบบปลิวๆอ่ะครับมันเป็น ปีกผีเสื้อนะครับแต่ถ้าเป็นฝุ่นหนักนี่มันก็จะเป็น หยาบๆนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเงี้ยนะครับมันจะมีปริมาณโปรตีนสูงกว่าฝุ่นเบานะครับ ปริมาณโปรตีนโดยรวมนะครับจากการศึกษาพบว่ามีปริมาณโปรตีนประมาณ เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม นะครับ เจ็ด เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ปริมาณฝุ่นหยาบ ฝุ่นหนักหรือ มี เศษเม็ดข้าวโพดแตกผสมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับปริมาณโปรตีนก็จะ ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหรือตัวแปรดังที่บอกมานะนะครับเวลาไปซื้อก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหพอมาถึงได้สัก ประมาณสัก เกือบสิบกิโลครับท่านผู้ชม รถผมเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่อุบัติเหตุแบบ แบบ แบบการชนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> หม้อน้ำรั่วครับท่านผู้ชมครับ หม้อน้ำรั่วโอ้โห ขับลงเขาลงดอยมาได้ยินเสียงแต๊ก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 สองสามครั้งเอ๊ะผมก็เลยตัดสินใจ นำรถเข้าข้างทางแล้วก็จอดดูปรากฏว่า ควันพวยพุ่งเลยครับท่านผู้ชมนะ ก็ โทรหาคุณปู่นะครับคุณปู่ก็ ขับรถออกมาจากบ้านนะครับก็ห่างจากบ้านผมประมาณแปดกิโลเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมนำน้ำนำน้ำเปล่า <laughs> มาหนึ่งแกลลอนครับท่านผู้ชม หนึ่งแกลลอนห้าลิตรเติมลงไปไม่พอครับท่านผู้ชมโอ้โห ทั้งทั้งที่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผมก็เติมน้ำ ใส่หม้อน้ำเป็นที่เรียบร้อย ก็ก็ยังงงยังแปลกใจอยู่เลยนะครับมันน่าจะรั่วหรือซึมนะครับ ก็ จอดรถสักพักก็คุณปู่มาก็ เร่งจัดการเติมน้ำนะครับต้องรอให้เครื่องมันแห้งก่อนเอ้ยเครื่องมันเย็นก่อน <laughs> นะครับเสร็จสับก็ขับต่อนะครับไปถึงคอกวัวโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ ฝุ่นข้าวโพดอาหารพระเอกสำหรับคอกบ้านๆของอาจารย์หนานต่อยนะครับ มาถึงจริงๆแล้ว ที่เก็บฝุ่นข้าวโพดเนี่ยผมก็ทำกับคุณปู่สองคนนะครับก็ หาสังกะสีเก่าผ้าเศษผ้า พลาสติกเก่าอะไรเงี้ยนะครับไอ้นั่นก็เป็นสระว่ายน้ำเก่าของลูกที่มันรั่วแล้วนะครับรองด้วยผ้ายางนะครับ ปูพื้น อ่าเสร็จสับเรียบร้อยมาถึงปุ๊บก็ ถอยรถเข้ามาเทียบแล้วก็ใช้ จอบนี่แหละครับ ขูดขูดตักตักออกมานะครับก็ง่ายดีครับท่านผู้ชมแล้วก็จะนำมาให้วัวในคอกบ้านๆของอาจารย์หนานต่อยกินประมาณนี้นะครับทุกปีเนี่ยนะครับผมจะต้อง จ้างคนงานในการกรอกใส่กระสอบนะครับ วันหนึ่งก็ สองคนก็หกแล้วหกร้อยแล้วนะครับ กรอกเสร็จประมาณ หนึ่งลำรถเนี่ยก็จะได้ประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบกระสอบนะครับ แล้วปัญหาก็คือว่าถ้าหากว่าเรากรอกใส่กระสอบแล้วเวลาขนย้ายนะครับคุณปู่ก็จะต้องแบกกระสอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นฝุ่นแล้วก็หนักอะไรเงี้ยนะครับ ปีนี้แก้ปัญหาครับทำเป็นเล้าทำเป็นยุ้งสำหรับเก็บฝุ่นนะทำแบบง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม ถอยรถมานะครับแล้วก็ ถ่ายเทออกนะครับถ่ายเทลงแบบง่ายๆนะครับ ก็ปรากฏว่า วิธีการนี้น่าจะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ช่วยในเรื่องของการแบ่งเบาภาระคนเลี้ยงนะครับคุณปู่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับจะมาให้ท่านแบกท่านยกฝุ่นข้าวโพด ท่านก็เหนื่อยนะครับวัวหลายตัวแต่ถ้าหากว่าเราจัดการมีวิธีการจัดการแบ่งเบาภาระนะครับท่านก็ จะจะจะทำให้ท่านสบายขึ้น <laughs> นะครับ แม่ วันนี้นะครับได้มา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลกิโลกรัมละสองบาทครับท่านผู้ชม มีค่าใช้จ่ายอยู่ สองพันห้าร้อยสิบ บาท สองพันห้าร้อยสิบ บาทกิโลละสองบาทคุ้มแสนคุ้มครับท่านผู้ชม คุ้มแสนคุ้มนะครับผมก็ให้วัวผมกิน อ่าเช้าห้าโลเย็นห้าโลต่อตัวนะครับ ก็รวมเป็นสิบกิโลยี่สิบบาทครับท่านผู้ชม ยี่สิบบาท เช้าห้าโลเย็นห้าโลยี่สิบบาท นะครับก็เสริมด้วยฟางข้าวนะครับ เปลือกข้าวโพดบางที บางวันถ้าคุณปู่ท่าน ท่านท่านสะดวกท่านว่างหรือท่านไม่เหนื่อยล้าท่านก็จะไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาเสริมให้ก็อยู่ได้นะครับวัวก็ อ้วนดีนะครับไม่ผอม ก็ใช้เวลานะครับในการขนย้ายในการ ไปซื้อฝุ่นข้าวโพดนะครับรถเราก็ต้องมิดชิดครับท่านผู้ชมต้องมี ผ้านะครับสำหรับปกคลุมไว้ ฝุ่นข้าวโพดในพื้นที่จังหวัดน่านมีค่อนข้าง เยอะนะครับเพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ย อาชีพหลักๆของเกษตรกรในพื้นที่ก็คือการทำไร่ข้าวโพดนะครับผลพลอยได้ทางการเกษตรก็คือฝุ่นข้าวโพดเหมาะสำหรับที่จะนำมาเลี้ยงวัวนะครับ ผมเคยไปซื้อฝุ่นข้าวโพดเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรหรือพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาหาซื้อฝุ่นข้าวโพดแล้วนำไปขายในพื้นที่ต่างจังหวัดเช่นสุโขทัยนะครับ อุตรดิตถ์ก็นำก็ก็ก็มาซื้อที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็นำไปกรอกใส่กระสอบขายนะครับเขาไปขายก็กิโลประมาณ ประมาณละ ห้าหก บาทด้วยกันนะครับ หลังจากที่เขาใส่กระสอบแล้วนะครับ ผมไม่ใส่กระสอบแล้วครับปีนี้นะครับ อ่านำมาเทแบบนี้เลยอ่านำมาเทแบบนี้ถึงเวลาก็ใช้ กระป๋องสีนะครับ ผมชั่งดูละมีน้ำหนักประมาณห้ากิโลนะครับ เช้าห้าโลเย็นห้าโลนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้เลี้ยงวัวได้ <laughs> ครับ อืม เป็นกองเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเลี้ยงวัวหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน แต่ถ้าผมมีเวลามีโอกาสมีจังหวะว่างๆ ผมก็จะไปซื้อนำมาตุนไว้นะครับ ทั้งสีแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นำบรรยากาศนำสาระนำข้อคิดนำเทคนิควิธีการในการเลี้ยงวัวแบบประหยัดสไตล์ผมนะครับ ประหยัดแบบผมผม <laughs> มาฝากท่านผู้ชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทั้งมือใหม่มือเก่าครับ ไปหาซื้อนะครับ ฝุ่นข้าวโพดสำหรับการเลี้ยงวัวครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม